มื้อนี้เอกอามาทงไฮ่ทงนานะคะ สิพามาเบิงควายอีกเฮือนหนึ่งนะคะ อยู่ที่บ้านสว่างโนนโพธิ์ หมู่ 13 ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย จังหวัดเดชอุดมค่ะ มาเจอกับฝูงควายที่กำลังกินหญ้านะคะ กินหญ้าและกินเฟืองอยู่ บริเวณนี้เพิ่นได้เฮ็ดข้าวนาปังหรือข้าวนาแล้งนะคะ แถวบ้านเอิ้นว่าข้าวนาแล้งค่ะ เพิ่นก็เลยเอาควายมาเลี้ยงอยู่หม่องนี้นะคะ ก็เลยมาแนมเห็นควายกับเจ้าของควายที่เพิ่นกำลังเขี่ยเฟืองนะคะ ที่สิเอาไปเป็นอาหารให้ควาย ลองไปสอบถามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ ว่าควายนี่เลี้ยงจั่งใด เพิ่นสิขายบ่หรือเป็นจั่งใดนะคะ นี่เป็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮานะคะ ในช่วงเวลา 8 โมงเช้าค่ะ แดดก็เริ่มออก เพราะว่าตอนนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะ ควายก็กินหญ้าไป ควายของเพิ่นมีทั้งหมดอยู่แปดโตค่ะ เจ้าของบ้านนี่มีควายทั้งหมดอยู่แปดโต หลังจากที่เอได้พาเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นมาของควายแล้ว เราก็มาเบิ่งการเลี้ยงนะคะ ว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งใด สวัสดีค่ะ เกี่ยวเฟืองไปหยังน้อค่ะ
ให้ควาย
ให้ควายเพิ่นนะ
ให้งัว
ให้งัว เลี้ยงทั้งเบิดจักโตคะนี่
อันนี้มีอยู่ 13 ตัว งัวอีกใหม่
ปาด มีทั้งควายทั้งงัวเด้อค่ะ เพิ่นก็เกี่ยวข้าวนาแล้งแล้วค่ะ หม่องหั้นนั่นเฮ็ดนาปีบ่คะนั่นน่ะ ไถทั้งลุ่ม
ครับ
หว่าน
ทำนาปี อันนี้ก็ทำนาปีคือกันนะ ว่ามันมีน้ำก็เลยทำนาแล้ง
ค่ะ คือบ่ได้อัดไว้บ่คะ บ่ได้อัด
อัดก็อัด อันนี้มันน้อยก็เลยเขี่ยเอา
มันน้อยก็เลยเขี่ยเอา
มันมีงานเดียว
ค่ะ
หลายๆ ก็อัดเอา นาปีก็อัดไว้หลายอยู่
ค่ะ
กลัวไม่พอกิน เลยเอาอีก
เพิ่นก็ดูพากันเฮ็ดเนาะค่ะ นี่แหละ <laughs> วิถี
แดดร้อนก็ทนเอา
แดดร้อนก็ทนเอา อันนี้ก็เป็นรถไถนาเดินตามนะคะ ที่ถูกดัดแปลงให้มาบรรทุกเฟืองเนาะ
ครับ
หรือบ้านเฮาเอิ้นว่ารถแต๊กๆ นะคะ
รถอีแต๊ก
รถอีแต๊ก มีแววว่าสิขายบ่คะ
บ่ขายหรอกครับ
บ่ขายดอกครับเพิ่น
เลี้ยงไว้ดู
เลี้ยงไว้ดูเพิ่นว่า เพิ่นเลี้ยงไว้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าควายนี่ก็บ่ได้ถูกนำไปไถนาคือเก่า เพิ่นก็ใช้ประโยชน์ค่ะ เอามูลมันใส่นา เพิ่นว่าก็คือเอาขี้ควายไว้ใส่นานะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ ดีที่เพิ่นมีหนองน้ำนะคะ เพิ่นมีหนองน้ำอยู่ในไฮ่นา ช่วงนี้ก็จะจ่อยแน่ค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ มันก็บ่ค่อยมีหญ้ากิน ก็แล้วแต่โตนะคะ นี่เป็นลูกควายค่ะ เอิ้นว่าควายน้อยนะคะ นี่เป็นแม่มันค่ะ แม่ควาย นี่เป็นแม่ควาย อันนี้ก็เป็นควายตัวแม่คือกันค่ะ เป็นควายตัวแม่ มาพากันหลบอยู่ในใต้ฮ่มมะขามค่ะ ฮ้อน อากาศฮ้อน เริ่มฮ้อนแล้วนะคะ แล้วก็ย่างไปหากินหญ้า ควายก็มาทักทายผู้คน ลูกควายตัวนี้ก็ประมาณปีหนึ่งค่ะ ก็มีตัวที่อยู่ในฮ่มไม้นะคะ แล้วก็อยู่ในฮ่มแก่ นี่เป็นหนองน้ำ ควายก็สิกินน้ำแบบนี้ล่ะค่ะ มักแฮง เพราะว่าเป็นควายปักนะคะ มักเกือกดินเกือกโคลน นี่ค่ะ เป็นควายน้อย คู่มื้อก็เป็นแบบที่เพิ่นบอกนั่นแหละค่ะ นะคะ ควายก็บ่ได้ถูกเลี้ยงเพื่อที่จะเฮ็ดเอาไปใช้งานคือเก่านะคะ หรือเอาไปไถนาคือเก่า เพราะว่าเฮามีเทคโนโลยีนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีมากกว่า สังเกตว่าควายตัวนี้จะแบบเป็นเขาแบบบ่คันเป็นพระจันทร์เสี้ยวปานใดค่ะ เป็นควายตัวผู้ แล้วก็มาเบิ่งควายตัวแม่ค่ะ ตามไปเบิ่งควายตัวแม่เนาะ อันนี้เป็นแม่ควายค่ะ แม่ควาย เขางามแฮงค่ะ เขาเป็นพระจันทร์เสี้ยวงามเลย เขายาวแฮง นี่ค่ะ เป็นลูกพระจันทร์เสี้ยว เป็นตัวแม่เนาะค่ะ บรรดาลูกๆ ก็มามุงเบิ่ง เอ๊ะ เป็นอีหยัง โอเคค่ะ มื้อนี้เราก็ได้ชมกันหอมปากหอมคอแล้วนะคะ บรรยากาศทุ่งนาบ้านทุ่ง คนอุบลนะคะ ในการเลี้ยงควายนะคะ ว่าเขาเลี้ยงจั่งใด ควายเป็นอยู่จั่งใดนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่อง Surapa Saengsawang เนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ